เปิดคลิปแมท ภีรนีย์ช่วยตัดเล็บเท้าให้คุณพ่อ เป็นอีกมุมที่น่ารักมากจริงๆ นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างคุณพ่อกับลูกสาวที่ชวนให้รู้สึกใจฟูจริงๆ สำหรับคลิปวิดีโอที่นางเอกสาวชื่อดังแมท ภีรนีย์คงไทยนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยในภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอดังกล่าว คือช็อตที่เจ้าตัวกำลังช่วยตัดเล็บเท้าให้กับคุณพ่ออย่างตั้งอกตั้งใจ อีกทั้งใบหน้าก็ยังเอ่อล้นไปด้วยพลังงานแห่งความสุขแบบสุดๆ ซึ่งสังเกตได้จากรอยยิ้มสดใสที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนตลอดทั้งคลิป พร้อมกันนั้นแมท ภีรนีย์ยังได้แนบแคปชั่นข้อความสั้นๆ บ่งบอกความรู้สึกพิเศษจากหัวใจของคนเป็นลูกสาวด้วยว่า ส่วนที่ดีที่สุดทำได้ตลอดชีวิต ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆ และเหล่าคนดังในวงการบันเทิง จะเข้ามากดไลค์กดเลิฟ รวมถึงคอมเมนต์ชื่นชมอีกโหมดความน่ารักของแมทเท่านั้น แต่ทว่าจำนวนผู้ที่กดเข้ามาชมคลิปยังถล่มทลายล้นหลามไม่แพ้กันเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ